และอย่างที่บอกครับ คันนี้สามารถนะครับมีแรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า และสามารถทำศูนย์ถึงร้อยเพียงแค่ สามจุดเก้า วินาทีนะครับหัวเกียร์เขาก็จะเป็นคนละแบบ
ใช่ครับพี่
นะครับ ก็มีดีไซน์ แต่เจ้ารถรุ่นอย่างเงี้ย จะเหมือนกัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็การตกแต่งที่มี ambient light สีเขียวนะเรืองแสงออกมา
แสงออกมา
อ๋อนี่ควบคุมเบาะหน้าได้นะครับ สามารถควบคุมตำแหน่งเบาะหน้าอ่าตอนนี้พี่เอ๋ตำแหน่งควบคุมเบาะแถวที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตัว HAN อี วี นะครับ ต้องบอกว่านี่คือรถ flagship เรือธงของ บี วาย ดี เหมือนกันนะครับ นี่คือรถยนต์ซีดานนะครับ ห้า ที่นั่ง และแน่นอนครับ ด้วยความเป็น flagship เขามีอะไรให้น่าสนใจมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ และอย่างที่บอกครับ คันนี้สามารถนะครับมีแรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า และสามารถทำศูนย์ถึงร้อยเพียงแค่ สามจุดเก้า วินาที และที่สำคัญ range ระยะทางของเขาสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง เรามาดูด้านหน้าตาของเขาเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้าตาการออกแบบเราจะคุ้นเคยตอนที่ฮั่นเปิดตัวมาแรกๆกับรถสีแดงและมีเส้นไฟและขอบสีเงินตรงกลาง และจะบอกว่าเป็น Dragon Face นะครับ แต่พอมาเป็นสีเขียวสีนี้ที่เคยออกไปโชว์ในงาน Motor Expo ที่ผ่านมา มากับสีเขียวและมากับความดุดัน ตรงแถบตรงกลางโลโก้ของเขามากับสีดำเงานะครับ มีความดุมาก แล้วก็ดูการออกแบบของเขาใน generation นี้นะครับ มีความลู่ลมมากขึ้นนะครับ มาดูโคมไฟด้านหน้าเราจะเห็นเลยนะครับ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มีก้อนทั้งหมดอยู่ หก ก้อน และมี Cornering Light มาให้ เซ็นเซอร์นะครับ เราจะเห็นมีทั้งหมด หก จุดเป็น standard ของรถรุ่นนี้ แต่นะครับ เรากำลังดู Air Curtain ก็มีการออกแบบ Air Curtain เหมือนกัน ไล่ลงมาตรงกลางครับ ช่องระบายอากาศนะครับ รับลมเข้าไปนะครับ และมีกล้องด้านหน้านะครับ อยู่ทางด้านล่าง เดี๋ยวเรามาดูล้อกันต่อครับ และเราเคยรีวิวไปแล้วนะ แต่ก็เราก็รีวิวซ้ำได้นะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ จะมี บี วาย ดี Design เป็นแถบสีดำนะครับ อาจจะกลืนกับสีเขียวตัวรถสักนิดนึงนะครับ ไล่มาเป็นกระจกมองข้างนะครับ ขนาดใหญ่มีไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟเลี้ยว ด้านล่างมีกล้อง เรามาดูตรงตัวล้อกันสักหน่อยครับ ล้อออกแบบมานะครับ ต้องบอกว่ามีนะครับ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ สองสี่ ห้าสี่ห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ พร้อมกับคาลิเปอร์สีเขียวสวยงามมาก และที่สำคัญครับ เราจะมองเห็นตัวจานเบรกขนาดใหญ่พร้อมการเจาะรูระบายความร้อนมาให้ ว้าว นะครับ และการออกแบบตัวล้อแม็กเป็นแบบ Y shape แล้วก็เป็นแบบ two-tone มีสีดำสีเงินตัดกันนะครับ เจ๋งดีครับ เดี๋ยวเรามาลองฮั่นกันนะครับว่าขับฮั่นเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละเราเข้ามาอยู่ภายในของฮั่นแล้วนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่าใกล้ๆเคียงถังเลยนะ จากเมื่อกี้นี้ที่เราเข้าไปนั่งขับนะครับ ตัวคันเกียร์เหมือนกัน พวงมาลัยเหมือนกัน หน้าจอใกล้เคียงกันเลยนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวความสูงนะครับ แล้วก็คนนั่งข้างไม่ต้องคุยด้วยนะครับ เดี๋ยวคุยเองนะครับ instructor เราไม่สนใจนะฮะ พร้อมไปฮะ ไม่ได้หรอกเราล้อเล่นเอาไม่ได้
กดกดกดด้านข้างก่อนครับกดด้านข้างก่อน
ลืม ไปแล้ว
อ่าไปแล้วก็เมื่อกี้พี่ไม่กดเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม เห็นไหม
instructor อำก่อนแล้วนะครับ
เห็นไหมถึงถึงได้บอกว่า instructor คนนี้อย่าไปคุยด้วย โค้งเขาบอกให้เข้าไปเร็วเต็มเต็มนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเข้ามาดู เออ มิติไซส์มันใกล้เคียงกับถังมากเลยนะดูความกว้างนะ
ใช่ครับ
ดูอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเหมือนกันนะครับ ไปครับ ไม่ต้องเกรงใจเหมือนไม่มี instructor อยู่
ครับ เอาง่ายๆครับพี่
อืม ว่ารถคันนี้เป็นไง
มัน มันคือถังกับฮั่นมันคือพี่น้องกัน
อ่า
มอเตอร์เป็น dual ทั้งคู่เหมือนกันแรงม้าแรงบิดเท่ากัน
อ่า ว้าว
อัตราเร่งต่าง
คันนี้
อัตราเร่งสู่หนึ่งร้อยต่างกันอยู่นิดนึง เพราะว่าถังเป็นรถแนว SUV และแบตเตอรี่มีความจุที่ใหญ่กว่า
อ่าฮะ อ่า
นะครับ
โอเค เราเอาประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูศูนย์ถึงร้อยตอนนี้เป็นโหมด
normal ก่อนนะรอบรอบแรกนะครับ
normal นะครับรอบแรกเป็น normal
เกร็งคอนิดนึงครับช่างภาพ
อ่าฮะ มองไกลไว้นะเว้ย มองไกลไว้ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โหเหี้ยไป โอ้โห แป๊บเดียวร้อยกว่านะครับ
ไปเลยครับ
นี่ ดู handling เชี่ย มันเป็น flagship จริง ๆ นะครับ โอเค โอ้โห เฮ้ย ใช้ได้เลยนะเนี่ย
อัตราเร่งอัตราเร่ง
อาจารย์เรื่องดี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 เดี๋ยวเรามาลองดู
ดีครับพี่
handling นะครับ ด้วยความที่พอมันลดความเป็นความสูงไม่ใช่ SUV แล้วนะครับ
ความสูงของตัวรถลง
เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
พร้อม ไปครับ ดึงอย่างเดียว นี่ normal เหรอครับเนี่ย เชี่ยต้องแตะเบรกอ่ะโอ้โห
พอเติมเร็วนิดนึงหัวหน้ามัน under หน่อยหนึ่งเพราะแรงบิดแรงบิดมอเตอร์ลูกหน้ามันถีบอะพี่
อ่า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  อืม
อารมณ์คล้ายๆเราเราคล้ายๆพี่เอ๋ขับพวกพวกพวกรถขับเคลื่อนสี่ล้อ all wheel drive
อ่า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 
อ่านะครับ
นะครับ อ่าโอเค ไปต่อครับ มันไปได้ตลอดอะ
ใช่ มันไปได้แล้วเรายังคุม เรามีความรู้สึกว่าเรายังคุม คุมรถเขาได้
อืม ใช่ ๆ ๆ มันมีความรู้สึกว่าเรายัง control รถได้ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันไปได้ต่ออีกนิดนะ อีกนิดนะ อีกนิดนะอีกนิดนะเฮ้ย
ใช่ใช่ครับ
โอเคเลย feeling มานะครับ ตากล้องผมจะตายแล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่ ยังครับยังครับ
ไปครับ
เดี๋ยวต้องรอบหน้าครับพี่
ไป
อ่า ลองดูเรื่อง อ่า การสับแรงสั่นสะเทือนนะครับ
อะฮะ ความเร็วตอนนี้อยู่ สามสิบ ครับ อืม โอเค แต่ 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 Seal เป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ
คนละ feeling กันครับพี่
เออ
เพราะว่า Seal เนี่ย อ่า เนื่องจากโครงสร้างของ Seal เนี่ย จะเป็นโครงสร้างที่เป็นเขาเรียกเรียกว่าเวอร์ชันใหม่เหมือนคล้ายๆ อ่า แบบเดียวกับ BYD atto ทรี
อา ๆๆอะฮะ
นะครับ ก็คือเป็น เป็น e-platform สามจุดศูนย์
อื
นะครับ ดังนั้น
ม ๆ ๆ
เวลา อ่า วางเรื่องของตำแหน่งของแบตเตอรี่ลงไปแล้วเนี่ย การ balance น้ำหนักของตัวรถเนี่ย หรือโครงสร้างการ roll body ของ ของตัว
อือฮึๆ
ตัวโครงสร้างเนี่ย
ๆ
มันจะดีกว่าตัวนี้อยู่นิดนึง
โอเค
ครับ
อา ก็จะเห็นความแตกต่างกันนะครับ เออเขาบอกว่าให้ไปนั่งอะ
ผมนั่งแล้ว ผมนั่งแล้วเมื่อกี้กับหนุ่ม
นั่ง พร้อมนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น อ่า โหมดสปอร์ตแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาลอง ศูนย์ถึงร้อย กัน แบตเตอรี่ตอนนี้ก็ โอ้โฮ อีกนิดหน่อยเอง
ยังได้อยู่ครับ
พร้อมนะ ไปนะ ไปครับ กดเต็ม โอ้โฮ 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 นี่มันน้องๆ Taycan เลยนะครับเนี่ย ต้องบอกเลยนี่คือน้องๆ Taycan นะฮะ ดีไม่ดีอาจจะเท่ากันด้วยซ้ำนะครับ ยังไม่ได้วัดแบบนั้น แต่ว่า feeling ที่เราจากที่เราเคยได้ลองขับ Taycan เนี่ย พอมาขับคันนี้ดูแล้ว อื้อหือ เฮ้ย โอเค ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องมาพูดถึงออกแบบภายในกันสักหน่อยนะครับ ว่าในภายในคันนี้เนี่ย หน้าจอมัน flip ได้ไหม ป๊อปครับ
Flip ได้ครับ
เหมือนกันใช่ไหมปุ่ม
เหมือนกันครับ ปุ่มเหมือนเหมือนเหมือนใน
ไม่ใช่
Atto ทรี เลย จริงๆใช้อ่า
นี่อ่า
นั่นแหละครับใช้ตรงนั้น เหมือนกันเหมือนกัน
นี่ครับ
เหมือน เหมือนกับ Atto ทรี
นี่กระแทกกล้องไปเลยนะครับ ไปครับ ก็ตัวหน้าจอก็สามารถหมุนปรับได้นะครับ เฮ้ย ดูแล้วคันนี้น่าสนใจนะฮะ ตอนนี้เราไม่ขับแล้วแรงแล้วนะขับไปชิวๆแล้วนะ
อ่าครับ
แล้วก็ที่สังเกตเห็นในรถรุ่นปกติเนี่ย ที่ถ้าไม่ใช่ Seal ไม่ใช่ Atto เนี่ย ตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวหัวเกียร์เหมือนกันหมดเลยทุกรุ่นนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นแบบเดียวกันนะครับ ปุ่ม Start Stop ก็เป็นเหมือนกันแล้วก็
ยกเว้น Atto ทรี กับ โทษทีครับ แย้งนิดนึง ก็คือยกเว้น Atto ทรี กับ Seal ที่พี่เสสังเกตว่าหัวเกียร์ไม่เหมือนกันละ
อ่ะ อ่า โอเค
อ่า
นะครับ หัวเกียร์เขาก็จะเป็นคนละแบบ
ใช่ครับพี่
นะครับ ก็มีดีไซน์ แต่เจ้ารถรุ่นอย่างเงี้ย จะเหมือนกันนะครับแล้วก็การตกแต่งที่มี
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
Ambient Light สีเขียวนะ เรืองแสงออกมานะครับ
เรืองแสงออกมา
เนี่ย มันสงสัยต้องตามสีรถแน่เลย หรือว่าเราสามารถเปลี่ยนสีได้
อ่า
ป๊อปอ่านภาษาจีนออกนี่ไหนลอง
น่า น่าจะเป็นน่าน่าจะเป็นสีนี้เป็นหลักนะครับน่าจะเป็นสีนี้เป็นหลัก
<chuckles> อะฮะ
นะครับ
อา
แต่จุดเด่นอะจริงๆอยู่ที่เบาะหลัง
อา
นั่งสบายแบบผู้โดยสารนั่งได้
โอเค โอเค
แล้วก็เท้าแขนกลางถ้าเปิดออกมาครับพี่เอกก็จะมีจอขนาด
อา
เจ็ด นิ้วเป็น touch screen
อา สามารถเล่นตรงนี้ได้ถูกไหม
เล่นได้ สิ่งที่เขาเล่นได้คือ
อืม
พี่สามารถ touch เพื่อเลือกตำแหน่งการปรับเบาะระหว่างผู้โดยสารทั้งด้านหลังทางด้านซ้ายและด้านขวาคือปรับพนักพิง
ครับผม อา
นะครับ ให้เอนไป
อา
นั่งได้สบายหรือให้ตั้งขึ้นมาก็ได้
อา
และสามารถปรับขยับตำแหน่งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าได้
ครับผม
ในกรณีที่คุณเป็นผู้บริหารอยากนั่งสบายๆ
โอ้โฮ
ซึ่งจริงๆข้างเบาะมีสวิตช์ให้อยู่แล้วนะพี่
อา
อ่าแต่เขายังอยู่ในอยู่ในหน้าจอ
ๆ ๆ ๆ
touch ให้อีก
อะฮะ
ปรับแอร์ได้
ๆ
เปิดปิดซันรูฟได้
อืม
ปรับเครื่องเสียงได้
อืม อือๆ
อ่า
ๆ ๆ ๆ ๆ
นะครับ มีให้เล่นค่อนข้างหลากหลาย
อา นะครับ ก็ถือว่านะ โอเค แล้วก็หน้าจอเป็นแบบ Heads up Display ก็มองเห็น อ่า ทุกอย่าง เฮ้ย มีอ่านป้ายจราจรได้ด้วยอะ
ใช่ ใช่ครับ
เมื่อกี้นี้มันขึ้นป้ายจราจรอะ ความเร็วอะ ขึ้นมาให้ ให้เห็นด้วยอะนะครับ
แล้วก็จริงๆ ถ้าถ้าถ้าตรงขายที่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 จีนนะครับ
ครับ
ตรงเนี้ยครับ ถ้าพี่เอกสังเกตตรงนี้กับตรงด้านซ้ายเสา A-pillar จะเป็นกล้อง
อา ๆ อืม
คอยดูพฤติกรรมของผู้ผู้ขับขี่ ถ้าเกิดอาการเหนื่อยล้าก็อาจจะมีการเตือนให้จอดพักทานกาแฟ
อ๋อ อะฮะ
หรือถ้าแบบเหมือนจะไม่สบายหรือจะเป็นลมหรืออะไรแล้วแต่ก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วก็จะมีเหมือนเหมือนจะโทรออก เอส โอ เอส ได้
อาๆ
นะครับ
ๆ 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 แต่ถ้าตอนนี้เรากดไปไม่เจอใครใช่ไหม?
ไม่เจอใครครับ ไม่เจอใครครับพี่
ไม่เจอใคร งั้นเรากดเลยดีกว่า
<laughs>
ซนครับ ซนก็ถือว่าโอเค
เราไม่เจอใครครับ
ก็ถือโอเคนะครับ มันก็เป็นฟังก์ชันที่รถมาให้ได้แบบพร้อมนะครับ ถือว่าโอเคเลย
แล้วก็เครื่องเสียงก็ให้ลำโพงเป็น Dynaudio
อะฮะ
สิบสอง จุด
อื้อฮื
นะครับ
อ คันนี้นะ มันถือว่าเป็น Flagship เลย แล้วก็อย่างที่บอกครับ ฐานล้อเนี่ยใกล้เคียงกับ Seal เลยนะ
ใช่
ฐานล้อ
ใช่ครับ
สองเมตรเก้า นะครับ โอ้โฮ กว้างมากอะ อิจฉาน้องนั่งหลัง เอาล่ะ เราขอพาทุกคนครับ มาดูรอบคันเจ้าตัว BYD HAN ซะหน่อยครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ก็ถือว่าเป็น flagship เรือธงของทางค่าย BYD นั่นเอง แต่ต้องบอกนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยออกมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าสมรรถนะการขับขี่ยังเจ๋งอยู่ยังโอเคอยู่มากๆ และมอเตอร์ของเขาในคันนี้ที่มาให้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ทั้งคู่หน้าและคู่หลัง ความแรงของเขา ห้าร้อย กว่าแรงม้า ต้องบอกเลยว่าเถิดเทิงจริงๆนะครับ เอาล่ะ เราเห็นการดีไซน์ด้านหน้าเราไล่มาดูเลยดีกว่า ด้านหน้าเราจะเห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟนะครับ daytime running นะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะออกมาเหมือนแบบเป็น sequential นะครับ และไล่ลงไปเราจะเห็นนะครับ ไฟแบบ แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี นะครับ แบบข้างละสามก้อนนะครับ เราจะเห็นเลยว่าสวยงามมากๆ และมี cornering light นะครับ สามารถที่จะเลี้ยวตามพวงมาลัยรถได้เลยนะครับ เราไล่มาดูตัวกันชนกันสักหน่อยนะครับ การออกแบบจะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีความคล้ายกับเจ้า Seal นะครับ แต่ว่าก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ มี Air Curtain เข้ามานะครับ มีเล่นลูกเล่นของตัวกันชนด้านล่างนะครับ ที่เป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับตัว body ที่เป็นสีเขียว และพอเราเปิดไฟในเวลากลางคืนเราจะเห็นไหมครับ จะมีไฟหน้านะครับ แอล อี ดี คาดยาวสีขาว ซึ่งจะเหมือนกับในตัว atto สาม นั่นเองนะครับ และไล่ลงมาปุ๊บนะครับ ข้างล่างอีกอันนึงนะครับ จะต้องบอกเลยว่าตัวเซ็นเซอร์ของรถคันนี้มีมาให้ หก จุดนะครับ ต้องบอกว่าระบบความปลอดภัยในตัว safety ในตัวฮั่นเนี่ยทั้งหน้าและหลังนะครับ หรือทั้งหรือทั้งหมดที่เราเห็นในตัวรถเนี่ยจะมีทั้งหมดนะครับ หน้าอย่างละ หก ด้านหลังก็อย่างละ หก เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเรดาร์ตรงกลาง แต่ที่สำคัญครับกล้องหน้านะครับถูกซ่อนอยู่ด้านใต้ทะเบียนรถนะครับ เราจะเห็นอยู่ด้านใต้นะครับ ก็การใช้งานจริงๆพี่เอ๋ไม่มั่นใจนะครับ ว่ามันจะมีผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่า เพราะกล้องมันอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ เราจะเห็นการออกแบบนะครับ คือตัวด้านหน้าของเจ้าฮั่นเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นเหมือน Dragon Face นะครับ ก็คือหน้ามังกรนั่นเองนะครับ แต่ว่าในตัวสีแดงที่เราคุ้นเคยเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแถบสีเงิน คันนี้มากับสีดำ เราไล่มาดูด้านล่าง เราไล่มาดูด้านข้างของตัวรถกันสักหน่อยนะครับ มาดูล้อนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวล้อถูกออกแบบเป็น Y shape และตอนนี้เราได้เพิ่งไปลองวิ่งกันมาในสนามร้อนๆนะครับ ตัวยางยางให้มาเป็นแบบ Eagle เอฟ วัน เลยมิน่าทำไมเราวิ่งเข้าโค้งมันดูเกราะจริงๆนะครับ และรถเนี่ยออกแบบมาเป็นแบบมอเตอร์สองตัวแรงม้า ห้าร้อย แรงม้า ยางที่ให้มาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พร้อมกับต้องบอกว่าตัวคาลิปเปอร์นะครับให้มาเป็นแบบสีเขียว และพร้อมกับ สกรีนชื่อรุ่นนะ เป็นชื่อรุ่นของตัวของเขานั่นคือฮั่นนั่นเองนะครับ และตัวจานดิสเบรกเนี่ยให้มาแบบเจาะรูระบายความร้อนนะครับ เนี่ยตอนนี้ ร้อน ออกมาเลย และรถอ่ะเป็น อี วี ล้วนนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ เราจะได้เสียงเหมือนมีเครื่องยนต์แต่จริงๆเปล่านะครับ นี่เราจะเห็นแล้วก็ตัวดีไซน์ของล้อแม็กเนี่ยตัวขอบนะครับรถคันนี้เป็นล้อขอบ สิบเก้า นะครับ เป็น สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ ตัวดีไซน์ของตัวล้อมาเป็นแบบ Y shape นั่นเองนะครับ ไล่มาด้านข้างกันต่อเราจะเห็นนะครับ มีการสกรีนนะครับ ข้างเราจะเห็นนะครับ มีการออกแบบแบชเป็น BYD Design นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ เป็นแถบลูกเล่นนะครับ แล้วก็การดีไซน์ของตัวรถมีความราบเรียบมาก ตัวกระจกนะครับมองข้างโฉบเฉี่ยวนะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับมาให้นะ อันนี้สวยงามนะครับ นี่จะเห็นจากด้านหน้านะครับ เวลาเราจะเลี้ยวนะ รถจากด้านหน้าก็จะมองเห็นแถบไฟเลี้ยวตรงนี้ และด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวเล็กๆ ตรงนี้ให้เห็นอีกหนึ่งจุด อ่า อันนี้เขาทำมาสองจุด พร้อมกับกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ด้านล่างนะครับ มีมาให้นะครับ เราต้องมาเห็นตัวรถนะครับ ถูกออกแบบมาเป็นแบบซีดานนะครับ สี่ประตู ห้าที่นั่งนะครับ ตัวรถจะมีไม่มีความสูง คราวนี้สบายแล้ว มีความรู้สึกว่าเฮ้ยรถไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มองเห็นหลังคา หลังคาก็มาแบบ panoramic sunroof นะครับ ไล่มาตัวกรอบกระจกเนี่ยเป็นแบบสีดำเงาหมดเลยนะครับ และที่เปิดประตูทั้งสองบานนะ ประตูหน้าหลังนะ มาคล้ายเหมือนซิลครับ จะมีชื่อรุ่นนะครับ สกรีนไว้อยู่นะ นี่เขียนไว้แล้วก็จะยื่นออกมา เทรนด์นี้จะอยู่ในรถยุโรปทรงหรูเลยนะครับ ไล่มาที่ล้อหลังกันสักหน่อยครับ ล้อหลังก็ใช้นะครับยางขนาดเดียวกันนะครับ ก็คือ ส สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเก้า ล้อแม็ก Y shape พร้อมกับตัวดิสเบรกพร้อมกับคาลิเปอร์สีเขียวเหมือนกันมาเป็นโทนแบบสีเขียวเลยนะอันนี้ถือว่าเจ๋งดีช่วงล่างด้านหน้านะครับก็น่าจะเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับด้านหลังก็น่าจะเป็นแบบ Multi-Link นะครับถ้าดูนะจากที่เห็นอยู่นะครับไล่มานะครับนะถึงด้านหลังเราจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยออกแบบมามันจะคล้ายๆ coupe หน่อยแต่ว่าก็ไม่เชิงนะครับก็มาเป็นสมัยดีไซน์เป็นสมัยเป็นแบบดีไซน์ในสมัยนี้นะครับก็ลาดเอียงลงมานะครับด้านหลังตรงฝากระโปรงท้ายไม่ได้มีแบบ ducktail นะไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเลยเรียบร้อยมากแล้วก็ไฟด้านท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับนี่มาแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับสวยงามมากแล้วไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential นะครับเห็นไหมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับลักษณะของไฟเลี้ยวก็พาดยาวจากซ้ายไปขวานั่นเองชื่อยี่ห้อนะครับก็จะอยู่ตรงกลางและชื่อรุ่นก็จะแยกย่อยไปอยู่ด้านล่างนะครับและแน่นอนเห็นไหมครับเราจะเห็น สามจุดเก้า เอส นะบ่งบอกมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวกันชนด้านล่างนะครับก็จะไล่ไปนะครับว่ามีแถบไฟสะท้อนแสงนะครับแล้วก็มีการใช้สีดำนะครับใช้สีดำเป็นการตกแต่งเป็นดำแบบ black gloss นะ gloss ดำเงานะครับอยู่ด้านข้างแล้วก็แผง diffuser นะครับด้านล่างพร้อมกับไฟนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัว ไฟถอยหลังนะถ้าพี่เอ๋นะนะเดี๋ยวพี่เอ๋ขออนุญาตถอยหลังนะเดี๋ยวลองดูว่าใช่ไม่ใช่นะครับขอโทษนะครับผิดข้างครับพวงซ้ายนะฮะ ตัดไปด้วยนะตัดเอาไปด้วยนะครับเอามาเดี๋ยวเราจะถอยหลังดูว่าใช่ไหมอ่า นี่ครับอันนี้ก็คือไฟถอย เป็นไงบ้างมันคืออะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไฟถอยอยู่ด้านบนนะครับอ่าตรงนี้ถ้าเกิดมองอาจจะเป็นไฟ fog lamp นะครับถ้าอยู่ตรงนี้ถ้าไฟถอยอยู่ข้างบนนะครับและที่สำคัญปุ่มเปิดนะครับฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงท้ายมาเป็นแบบนะครับไฟฟ้ามาให้นะครับนี่ยกขึ้นหรูหรามากๆและพื้นที่ด้านหลังกว้างมากนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรถตัวรุ่น flagship มีลำโพงซับวูเฟอร์มาให้นะครับนะครับเปิดขึ้นมาครับเราจะเห็นอุปกรณ์นะครับในการชาร์จนะครับตัว ตัวชาร์จอ่าตัวรถมีมาให้พร้อมอุปกรณ์ในการแบบถ้าเกิดปะยางนะครับไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับอันนี้เห็นแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับและเรามาดูนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในตัวรถนะครับต้องบอกว่าพวงกุญแจจะเหมือนในซิลเลยนะครับหน้าตาจะคล้ายกันนะครับและที่สำคัญเวลาเราล็อกรถครับรถก็จะมีการพับกระจกมองข้างโดยอัตโนมัติแต่เราสามารถที่จะใช้รีโมทก็ได้หรือนะครับเราจะแตะ ที่ตัวรถนะครับก็จะมีการยื่นนะครับเปิดออกมาให้เราแล้วก็พร้อมกับที่บอกว่ามีโลโก้ของชื่อรุ่นมาให้นะครับเราก็พับเปิดประตูออกมานะครับตัวรถเนี่ยตัวพวงมาลัยนะครับกับตัวเบาะจะมีการปรับ ระดับให้เพราะว่ามี Memory Seat ให้ สอง ตำแหน่งนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันต่อครับและเราเข้ามาภายในเนี่ยในเวอร์ชั่นของฮั่นหรือถังที่เราได้ขับดูเนี่ยพวงมาลัยนะเป็นแบบ สอง ก้านเท่านั้นนะครับแล้วก็มีเนี่ยเป็น Drive Pilot นะอยู่ด้านล่างนะครับภาษาที่เขียนไว้ตัวหนังที่ให้มาเย็บกับด้ายสีเขียวในรถคันนี้นะโทนออกมานะครับมี Ambient Light สีเขียวก็สวยงามนะครับไปอีกแบบหนึ่งนะฟังก์ชันการปรับปุ่มต่างๆอยู่ตรงพวงมาลัยนะครับซ้ายขวาแล้วก็การ flip จอนะครับมีให้มาเหมือนกันนะครับอันนี้ถือว่าสวยงามมากๆคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบเต็มไซส์จอต้องบอกว่า ไม่แน่ใจว่า สิบห้าจุดหก หรือเปล่านะครับตัวหน้าจอตรงกลาง display ก็ประมาณ สิบสองจุดสาม หรือ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับนั่นคือตัวการดีไซน์ของช่องแอร์มันมีลูกเล่นนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาถือว่ามีดีไซน์ที่สวยงามมากๆ Ambient Light มีมาให้พร้อม Texture สีเขียวแอร์นะครับออกแบบมาในทรงตระกูลของตัว Dynasty ของเขาทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีงามและตำแหน่งเกียร์อย่างที่บอกครับเกียร์เขาทุกรุ่นที่เป็นในทรงในตระกูล Dynasty เนี่ยจะใช้หัวเกียร์กลมๆมนๆแบบนี้พร้อมกับมีการใช้สีเขียวมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ยู เอส บี เอ นะครับปุ่ม Start Stop ปุ่มไฟฉุกเฉินมีมาให้และที่สำคัญดูด้านข้างครับ มีไฟ Ambient Light นะครับมีไหมมีไหมนี่มี Ambient Light ซ่อนอยู่ด้านในนี้อีกเห็นไหมครับเป็น layer นะครับแต่ตรงนี้ไม่ได้มีเป็นแบบ layer สองชั้นนะตัวคอนโซลกลางมีแค่ด้านบนด้านเดียวนะครับแล้วก็ที่เปิดนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกกันอีกทีนึงแต่ให้ดูแผงประตูกันดีกว่าแผงประตูนะครับก่อนที่เราจะเข้ามาดูด้านในอีกทีนึงแผงประตูเห็นไหมมีความอมเขียวมีการเดินด้ายหนังกลับมาให้มี texture นะครับหรูหรานะครับและ memory นะครับสามารถ memory ได้สองตำแหน่งนะครับดูสิการดีไซน์ตรงนี้คุ้นเคยมากๆคุ้นๆอยู่ในแบรนด์รถหรูเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกตรงนี้เป็นกระจกชิ้นเดียวนะครับเราสามารถที่จะกดแบบ auto ลงมานะครับสามารถลงมาได้สุดอันนี้ถือว่าโอเคมากๆกระจกมี blind spot warning มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่เปิดฝาท้ายฝากระโปรงหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสองกันดีกว่าครับมาดูเบาะแถวที่สองกันบ้างนะครับจากที่เราได้นั่งหลายๆรุ่นและเราเข้ามาในห้างเนี่ยเราจะเห็นนะครับตรงพื้นเนี่ยมันไม่แบนนะมันไม่แฟลตนะครับมันจะมีอุโมงค์ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ที่ความหวือหวาและน่าไฮโซมากนั่นคือมีจอทัชสกรีนนะครับอยู่ตรงที่ armrest ที่เท้าแขนเรานั่นเองครับนี่พร้อมกับที่วางแก้วดูหรูหราแบบรถหรูอะรถมันแบบควรแพงอะเนี่ยมีมาให้แบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถปรับแรงลมแอร์ได้นะครับเลือกได้เลยนะครับตอนนี้ก็แอร์เปิดอยู่แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยสามารถปรับตรง ตรงด้านหน้านะครับ ตรงคอนโซลก็ได้นะครับ มีช่องแอร์มาให้ และสามารถแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะ ดูสิ เนี่ยดูแรงลมนะครับ นี่ เนี่ยเห็นไหม unlock ล็อกนะ เนี่ยเห็นไหม ภาษาจีนล้วนๆเลยฮะ ที่ให้มานะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า เออ มันสามารถทำได้ แล้วก็อยู่ๆก็ปิดไป และที่สำคัญตัวเบาะนะครับ ถ้าเราอยากนั่งหรูๆเนี่ย ก็สามารถที่จะนี่ครับ มีปุ่มปรับนะครับ ไฟฟ้ามาให้สามารถเลือกที่จะพับเบาะ และตัวเบาะเองเนี่ย ถ้าเอาให้ดีๆตรงนี้มีไฟเรืองแสงหรือเปล่า ใช่ไฟไหม ไม่ใช่นะ เป็นสกรีนสีเขียวเป็นชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ตรงหัวหมอนด้านบนเนี่ยเป็นลายแบบคาร์บอนนะครับ ด้านนี้เป็นแบบ พลาสติกแข็งนะครับ หุ้มหนัง แล้วก็นี่สามารถที่จะใส่ซองเอกสารเข้าไปได้นะครับ ทั้งสองเบาะเลยนะครับ แล้วก็มาดูตัวเบาะกันซะหน่อย ตัวเบาะนะ มีการออกแบบแบบ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวต้องพับให้ดูนะครับ นี่สามารถนั่งได้สามคนก็จริง แต่จริงๆแล้วเขาก็ทำมาให้สองคนนะ หัวหมอนเขาแบบเฉพาะเป็นแบบ bucket seat ตัวเองเลยนะครับ และที่สำคัญเบาะแถวที่สองตรงนี้ที่เราเห็นอยู่สามารถเอนได้แน่ๆ ดูจากทรงแล้วนะครับ ขอดูซิ ขอปั้มซิ มันสามารถจะปรับเอนได้ไหมนะครับ เพราะดูแล้วเหมือนกับปรับเอนได้เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับ เนี่ย เดี๋ยวขอดูดิ ตัวเบาะสามารถปรับได้ไหมนะครับ นี่ อ๋อ นี่ควบคุมเบาะหน้าได้นะครับ สามารถควบคุมตำแหน่งเบาะหน้า อ่า ตอนนี้พี่เอ๋ตำแหน่งควบคุมเบาะแถวที่สองแล้วนะครับ นี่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 มาดูครับ มาดู นี่เราสามารถปรับนี่ได้เลยนะครับ เนี่ย เอ๊ะ กับปรับองศาได้นะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยสามารถคลิกปุ่มง่ายๆเลยนะครับ เอาไปข้างหน้าก่อน เกะกะเกะกะ เนี่ย บอกเฮ้ยไม่เอาแล้วคนหน้าออกไปออกไป นี่เราขยับแบบนี้ได้เลย นี่ครับ ใช้ปุ่มเดียวโหโคตรดีอ่ะ ดีมากๆนะครับ และพี่เอ๋ขออนุญาตข้ามมา นี่ครับ มาดูซะหน่อยว่า นี่ดูการเอนนะครับ นั่งแบบสบายมากๆ เนี่ยเป็นแบบผู้รถผู้บริหารเลย ในราคาไม่รู้ไม่รู้ราคาจะเท่าไหร่ แต่ที่แน่นอนครับ เจ๋งมากๆ แจ๋วว่าชอบชอบชอบ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ แต่ก่อนที่เราจะปิดคลิปกัน พี่เอ๋ขออนุญาตมาเปิดดูฝากระโปรงเขาซะหน่อยนะครับ เฮ้ยหาไม่เจออะแต่ครับ มันยกขึ้นได้เลย คือมันไม่ต้องมีสวิตช์คือแค่เปิดสองแก๊กข้างในปุ๊บ ก็ยกฝาได้เลยนะครับ ฝากระโปรงเราเปิดขึ้นมาเราก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ทุกอย่างถูกซ่อนนะครับ ในแผ่นพลาสติกแข็งที่เห็นมานะครับ แต่ที่เราจะสังเกตได้คือตัวฝากระโปรงเนี่ยจะมีการบุวัชนวนกันเสียงไว้มาให้นะครับ แผ่นใหญ่เต็มเลยนะครับ แล้วก็ตัวฝากระโปรงอ่ะเป็นแบบโช้คอัพนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ จะปิดคลิปก็ยังปิดไม่ได้เพราะต้องดูฝากระโปรงก่อนนะครับ พอดูจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ วันนี้พี่เอ๋พาทุกคนครับมาสัมผัสกับรถถึง หก รุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีลโดฟินฮั่นนะครับ ถังซีล เออซิลไปแล้วดินะครับ แล้วก็ส่งนะครับฉินอีกนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราได้ลองขับทั้ง หก รุ่น ก็ แม่มันใช้ได้ทั้ง หก รุ่นเลย และถ้าถามว่าพี่เอ๋ติดใจอะไรมากที่สุดนะครับ แน่นอนครับซิลนะครับ และอีกคันหนึ่งม้ามืดนั่นคือเจ้าโดฟินนั่นเอง นี่คือ สอง คันที่จะเปิดตัวในประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็ต้องติดตามว่าใครจะมาก่อนใครนะครับ และราคาทั้ง สอง คันจะเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่ามีรถที่น่าสนใจและน่าสนใจจริงๆไหมนั่นก็คือเจ้าถังนั่นเองนะครับ ที่เป็นรถ SUV นะครับ ตัวไฟฟ้าขนาดใหญ่ ต้องบอกว่าความแรงที่ให้มาตอบสนองกับการขับได้ดีมากๆ และรวมถึงเจ้าฮั่นที่เป็น flagship คันนี้ก็ถือว่าโอเค แต่สำหรับพี่เอ๋คันนี้ดูจะไกลเกินไปซะหน่อยความมันความสปอร์ตพี่เอ๋ไปซิลและ และที่สำคัญคันที่ใช้งานจริง ๆ ได้แน่นอนทุกวันนั่นคือเจ้าโดฟิน วันนี้ใครดูแล้วรู้สึกเป็นยังไง รู้สึกเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า พี่เอ๋จะพาทุกคนไปชมกับเรื่องราวรถดีๆ แบบนี้อีก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วย ให้เราได้ไปถึงแสน sub กันเร็วๆนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นรถอะไร ฝากติดตามกันด้วย วันนี้เราไปแล้ว สวัสดีครับ